สวัสดีค่ะคำศัพท์ครับจารย์วันนี้ขอเสนอคำว่าแจ่มโบ๊ะ แจ่มโบ๊ะ แปลว่า สุดยอด
พูดอะไรอะคุณเป็นสี
อ้าว
ไม่เห็นเข้าใจเลยครับ ถ้าเป็นเด็กยุคนี้ต้องพูดคำว่า ตาส พร้อมกันนะ ตาส
แจ่มโบ๊ะตาชใช้กับสถานการณ์เมื่อเราเจอคนที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ตัวอย่างเช่นกางเกงตัวใหม่ของเธอมันตาชมาก ตาชสุดๆ ตาชไม่มีใครต้านเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า